โอ
ชุดนี้สวย
้ย
สวยไหม
นี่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 
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ลูกของแกเนี่ยเอามือสกปรกสกปรกมาจับชุดราคาแพงเนี่ย ถ้ามันเปื้อนขึ้นมาพวกแกสองคนมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ ดูนี่
ฮะ หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ นี่เป็นชุดที่ราคาถูกที่สุดในร้านแล้วนะ ถ้าเป็นชุดนี้เนี่ย หลักแสน น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยขายบ้านขายรถขายที่นา จะซื้อได้หรือเปล่า คนอะไร เกิดมาจน แล้วยังดันทุลังมีลูกเป็นภาระอย่างเงี้ย ก็เจ็บใจหน่อยนะ
แล้วเธอมั่นใจมากเหรอ ว่าพ่อแม่เธอภูมิใจที่มีลูกแบบเธอ
ผู้จัดการ
หนูจ๊ะ อยากได้ชุดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดหนู พ่อก็เลยจะซื้อชุดใหม่ให้หนูค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปรอพี่ที่ห้องลองชุดนะ เดี๋ยวพี่เอาชุดไปให้ลอง ทางนี้เลยจ้ะ
เย้ ได้ค่ะ พ่อคะงั้นเราไปกันเลยค่ะ ลองชุด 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 ลองชุด
ไปลูกไป
ผู้จัดการ
สวยมาก
พ่อก็ว่าสวยนะสวยกว่าชุดเมื่อกี้นี่อีก
ผู้จัดการ ผู้จัดการก็รู้อะ ว่าไอ้สองพ่อลูกจนๆนั่นน่ะ ไม่มีปัญญาซื้อ ก็ยังเสียเวลาเอาไว้ว่ามันลองอยู่ได้ ถามว่าโบชิ้นหนึ่งเนี่ยจะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่า
ก็เขาเป็นลูกค้า จะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย ฉันก็ต้องให้ลอง
ก็ผู้จัดการตาไม่ถึงแบบนี้ไง บริการแต่ไอ้พวกที่ไม่มีปัญญาซื้อ ยอดขายของเราก็เลยตกต่ำแบบเนี้ย เฮ้ยฉันเบื่อไอ้พวกคนจนไม่ชอบเดินเข้าร้านเนี่ยผู้จัดการนี่ก็
นี่คุณ ทีหลังคุณก็ติดป้ายหน้าร้านไปเลยสิว่าไม่ให้คนจนเข้าร้านเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าร้านนี้อีก
ทำไมฉันต้องทำตามที่แกบอกด้วย แกก็หัดชะโงกดูเงาตัวเองสิ ว่าควรที่จะสะเอะเข้าร้านหรูๆแบบนี้ไหม เอามานี่ พนันกันไหมคะผู้จัดการ ใครทำยอดได้น้อยกว่า ต้องลาออก
ได้ ทำตามที่พูดด้วยแล้วกัน หนูจ๊ะ เดี๋ยวพี่พาไปดูชุดอื่นนะ
ก็ได้ค่ะ
แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่าลูกค้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้มาดูชุดไหนคะ
พอดีผมมาดูชุดราตรีให้ลูกสาวผมนะครับ ขอแบบแพงๆอะนะ ผมไม่อยากไฟต่ำซื้อของราคาถูกๆอะ
ได้เลยค่ะ ชุดนี้ไหมคะ ราคาจุกจุกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ มีแต่คนรวยๆรัดๆเท่านั้นแหละค่ะที่ซื้อไหวอ่ะ
งั้นผมเอาชุดนี้
ได้เลยค่ะ อีผู้จัดการหน้า วันนี้แกต้องลาออกแน่
พ่อคะหนูเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ หนูสวยไหมคะ หนูจะใส่ชุดนี้กลับบ้านเลย
โอ้โห สวยมากเลยลูก แถมชุดเนี่ยก็ถูกกว่าตัวนั้นตั้งหลายบาทแน่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดการที่ช่วยแนะนำให้นะครับ
เคยเห็นแต่ผ้าขี้ริ้วห่อทอง แต่นี่มัน ทองห่อผ้าขี้ริ้วนี่นา
มันจะมากเกินไปแล้วนะพลอย
ทำไมล่ะคะ ดูท่า ลูกค้าท่านเนี้ยเขาจะเปย์ฉันหนักด้วย เอ๊ ยอดพุ่งแบบเนี้ยสงสัยเดือนหน้าฉันได้เป็นผู้จัดการร้านแทนคุณเอมมี่แน่นอนค่ะ
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย เผื่อใจบ้างก็ดีนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เราก็ดูไม่ออกหรอกว่าไหนลูกค้า อันไหนโจร
ผมเอาชุดนี้ครับ
ได้เลยค่ะ ยอดหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ครับ
ใบนี้ไม่ผ่านนะคะลูกค้า
เออ เมียผมน่าจะเอาไปใช้ครับอีกใบหนึ่ง ใบนี้ครับ
เออ ใบนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย จิบหายเปิดไม่ออกวะ
เพราะว่าฉันล็อกไว้แล้วไงล่ะไอ้โจรชั่ว
ฮะ โจรงั้นเหรอ นี่แกขโมยอะไรไปบ้างเนี่ย เอามาดูดิ เฮ้ย นี่มันกระเป๋าเงินของฉัน แล้วเครื่องประดับในร้านนี่ น้อยแกกล้ามากนะที่มาขโมยของนักมวยเก่าอย่างฉันอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวสักพักตำรวจคงมาแล้วล่ะ เห็นไหมพลอยเกือบไปแล้วเนี่ย
ก็ใครจะไปรู้ล่ะคะ ว่าแต่งตัวดูดีแบบเนี้ย จะเป็นโจรได้อะ
เพราะแบบนี้ไง เธอถึงต้องระวังตัวให้มากขึ้น อย่าตัดสินใครที่การแต่งตัวภายนอก
ค่ะ วันหลังฉันจะดูให้ดีกว่านี้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะผู้จัดการ แต่ ผู้จัดการอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ที่ฉันพูดไปอ่ะเป็นเพราะความโง่ของฉันเอง อย่าถือสาคำพูดฉันเลยนะคะผู้จัดการ
เธอไม่ต้องออกหรอก แต่ว่าเธอต้องปรับปรุงตัวนะ เราอะทำงานบริการต้องอย่าเลือกลูกค้าเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะผู้จัดการ ขอบคุณมากๆนะคะ
อืม เออ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เสียเวลา เพื่อเป็นการขอโทษที่ทำให้คุณเสียขวัญเนี่ย ฉัน ให้ชุดนี้ไปฟรีเลยนะคะ
เออไม่เอาครับ ของซื้อของขายแบบเนี้ยจะให้ฟรีได้ยังไงครับ นี่ครับ ค่าชุดลูกสาวผม
เออ นี่มันเงินเยอะเลยนี่คะ
คุณเก็บไว้เถอะครับ ถือซะว่าเป็นค่าทิปเพราะว่าคุณบริการให้ผมเป็นอย่างดี ถึงแม้ภายนอกผมจะดูเป็นยังไงก็ตาม แล้วก็เดือนหน้า คุณเตรียมไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ได้เลยนะครับ
ดีเลยค่ะคุณพ่อ ที่ทำงานเราจะได้มีพี่คนสวยเพิ่ม ที่ห้องประธานบริษัทน่าเบื่อจะตาย
ประธานบริษัท